แบบแบบหมวดนั่นบ่นี่นักๆนี่ แล้ววันนี้แกะแบบแล้วนะคะ สวยงามมาก
แหวกไม่ถึง
ออกมาก็จะเป็นผิวขัดมันเลยนะคะ สวยค่ะ อัปเดตหน้างานวันนี้นะคะ ที่คำชะโนด อำเภอบ้านดุงนะจ๊ะ เกาะนาคีค่ะ เป็นงานกำแพงสูงสองเมตรเสาหน้าห้านะคะ อันนี้เพิ่งเทได้ชั้นเดียว แกะแบบแล้วเช้านี้เทเมื่อวานนะคะ สวยงามมาก
ไปเข้าวันไหนก่อน เข้านี่ก่อนวะ นั่นไงปลั๊กไฟอยู่นี่ก็มี
ทุกช่องเราจะประสานเหล็กหากันหมดนะคะ ใช้เหล็กเก้ามิลเต็มทั้งหมดนะคะ อันนี้จะเป็นเสาสั่งหล่อพิเศษที่เจาะรูตรงกลางเสามานะคะ
ตั้งตั้ง ตั้ง เอาปลั๊กปลั๊กอันนี้มาให้เนี่ย ปลั๊กตัวขาวนี่
ลูกค้าท่านใดที่อยู่ละแวกใกล้เคียงเชิญชมหน้างานจริงของเราได้นะคะ เป็นงานเทกำแพง สูงสองเมตรรอบบ้านนะคะ เสาหน้าห้าเมตรละ สามพัน บาท รวมค่าของค่าแรงนะคะ ลูกค้าท่านใดอยู่ละแวกใกล้เคียงเชิญชมหน้างานจริงได้นะคะ ที่เกาะนาคีอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ไม่ไม่มันมันเราเราเราต้องพลิก เชื่อมเชื่อมด้านด้านล่าง
ผลงานสองวันนะคะ อันนี้วันแรกเราตั้งเสาวันที่สองเริ่มเทวันนี้ก็เทอีกค่ะ วันหนึ่งสามารถเทได้ยี่สิบแปดเมตรนะคะ ดินแข็งมากช่างต้องแช่น้ำก่อนค่ะ ขุดไม่ได้เลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจกำแพงกันดินหรือว่ารั้วรอบบ้านของเรานะคะ เป็นงานเทคอนกรีตทั้งหมดค่ะ สนใจติดต่อจองคิวได้นะคะ จะได้ไม่ต้องรอนานค่ะ เสาของเราจะเป็นเสาสั่งหล่อพิเศษมีตีนนะคะ แล้วก็สั่งเจาะรูนะคะ เหล็กเสาจะเป็นเหล็กเก้ามิลเต็มนะคะ พอแกะแบบออกมา จะเป็นผิวขัดมันนะคะ ลูกค้าก็จะมีรูน็อต ถ้าเกิดลูกค้าต้องการให้อุดรูเราก็จะอุดให้นะคะ แต่ปกติก็ไม่ได้อุดนะคะ เอาไว้ระบายน้ำได้ค่ะ ถ้าเป็นกันดินก็ไม่ต้องอุดรูค่ะ แต่ถ้าเป็นกำแพงรอบบ้านหรือว่าลูกค้าต้องการทาสีเราก็จะอุดรูให้นะคะ แกะแบบออกมาเมื่อเช้าสวยงามค่ะ เป็นงานรั้วรอบบ้านหรือว่ากันดินด้วยนะคะ เป็นงานรั้วรอบบ้าน เสาหน้าห้านะคะ กำแพงสูงอยู่สองเมตร ด้านหน้าจะสูงเมตรหนึ่ง เสาสองเมตรห้าสิบนะคะ เหลือหัวเสาโผล่อยู่หนึ่งเมตรนะคะ เพื่อทำระแนงด้านบนค่ะ